รถสตาร์ทไม่ติดนะครับผม นี่คือระบบกันขโมยที่อยู่ในตัวกล่อง Quick Shifter ตัว top เลยนะครับผมก็ตามนี้ครับแต่ผมไม่แนะนำให้เข้าสู่ระบบกันขโมยแล้วมาสตาร์ทเล่นนะผมไม่แนะนำนะถ้าเป็นรถบางรุ่นที่แบบโค้ดขึ้นง่ายๆนี่ก็คือเราสตาร์ทเล่นๆนี่คือโค้ดเด้งเลยนะผมแนะนำเอาไว้แบบว่าตอนที่เราเอาไปจอดที่เปี่ยวเนาะทั้ง2รุ่นนี้นะครับผมกันน้ำแบบ 100% เลยนะครับผมตัวกล่องสามารถจุ่มน้ำได้เลยนะครับจุ่มน้ำแบบนี้เลยนะครับผมเอาตัวที่ผมติดตั้งและใช้งานอยู่เนาะตอนนี้นะก็จะเป็นตัวรุ่นตัว top เลยนะครับผมนี่หน้าตาคล้ายกันเลยเหมือนกันเลยนะผมจะเอามาจุ่มน้ำผมจุ่มน้ำไปที่เรียบร้อยผมเปิดสวิตช์ตัวกล่องมีไฟโชว์สถานะว่ามีไฟเข้ามาเลี้ยงแล้วนะครับผมสีแดงแล้วผมเริ่มงัดเกียร์นะครับ งัด งัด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  ครับผมตามนี้เลยครับผม ตัวกล่องจะทนน้ำเลยนะครับแม้รถจะดำน้ำอยู่ตัว Quick Shifter ก็จะยังใช้งานได้ปกติครับผมกันน้ำทั้งตัวกล่อง Quick Shifter และตัวเซ็นเซอร์เลยนะครับผม สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับ Quick Shifter 2 แบบ 2 รุ่นนะครับผมตัวนี้ผมจะเรียกว่าตัวรุ่น Standard ตัวนี้ผมจะเรียกว่าตัวรุ่นตัว top นะครับ2รุ่นนี้มันมีความแตกต่างตรงไหนเรามาดูกันครับตัวนี้จะมีความพิเศษนะครับผมมีระบบกันขโมยเพิ่มขึ้นมาและจะมีไฟแสดงสถานะอย่างชัดเจนนะครับผมรุ่นตัว top นี่แหละครับที่ยังไม่ได้เป็นหน้าตาสติกเกอร์ตัวนี้นะครับ ที่ผมเอาไปลงสนามคลอง 5ที่เอาไปขับขี่ให้เพื่อนๆพี่ๆชมกันนั่นแหละครับ ในรถคันนี้เลยนะครับ หลังกล่องหน้าตาเหมือนกันครับ มาชมกันครับผมตัวนี้ มันจะมีไฟสีแดงโชว์ตอนที่เราเปิดสวิตช์กุญแจนะครับ มีไฟสีแดงโชว์ สถานะโชว์ว่ามีไฟเข้ามาเลี้ยงตัวกล่องแล้วนะครับผมส่วนไฟสีฟ้าจะกระพริบ ตามจังหวะที่เรางัดเกียร์ นะครับผม ตามนี้เลยครับเมื่อเซ็นเซอร์มีการยุบตัวหรือทำงานนะครับจะมีไฟสีฟ้ากระพริบโชว์นะครับไฟสีฟ้าจะกระพริบช้ากระพริบเร็ว ตามจังหวะที่เราหมุนตัวปรับตั้งช้าไวตัวนี้เลยนะครับผมเราสามารถหมุนปรับตั้งช้าไวถ้าเราหมุนพลังช้าไฟก็จะแสดงกระพริบช้านะครับผมถ้าเราหมุนไปทางไฮไฟก็จะแสดงสถานะกระพริบเร็วนะครับผมตามจังหวะที่เรางัดเกียร์เนาะ ครับผมจะเป็นไฟสถานะบอกเราปรับกล่องช้าหรือเราปรับกล่องเร็วอยู่ตอนนี้นะครับผมที่เด็ดคือมันมีระบบกันขโมยนะครับผมเจ้าตัวกล่องนี้เลย สีส้มตัวนี้เลยนะครับจะมีระบบกันขโมยนะมาเดี๋ยวผมสาธิตให้ชมเลยดีกว่า ตอนนี้คือไม่ได้เปิดระบบกันขโมยนะครับผม เรามาลองสตาร์ทรถดูนะครับ ว่าสตาร์ทรถติดไหม โอเครถสตาร์ทติดปกตินะครับมาเดี๋ยวผมจะเปิดระบบกันขโมยการเปิดระบบกันขโมยนะครับผม มันจะมีสายไฟอยู่2เส้นนะครับ นี่สายไฟขั้วลบกับสายไฟขั้วบวกนะครับผม ผมถอดสายไฟขั้วลบออกนะครับปิดกุญแจและถอดสายไฟขั้วลบออกนะครับตามนี้นะครับเส้นสีดำสามารถเอาสวิตช์ปิดเปิด มาคร่อม2สายนี้ได้นะครับผมก็จะเป็นระบบกันขโมยเราถอดออกแล้วนะครับผม เมื่อเราเปิดกุญแจ รถก็ยังเปิดติดปกตินะครับแต่ตัวกล่อง จะไม่ทำงานนะครับตัวกล่องจะไม่มีไฟสีแดงโชว์ทำงานนี่คือเข้าสู่ระบบกันขโมยแล้วนะครับเรามาลองสตาร์ทรถดูนะครับ รถสตาร์ทไม่ติดนะครับผม นี่คือระบบกันขโมยที่อยู่ในตัวกล่อง Quick Shifter ตัว top เลยนะครับผมก็ตามนี้ครับแต่ผมไม่แนะนำให้เข้าสู่ระบบกันขโมยแล้วมาสตาร์ทเล่นนะผมไม่แนะนำนะถ้าเป็นรถบางรุ่นที่แบบโค้ดขึ้นง่ายๆนี่ก็คือเราสตาร์ทเล่นๆนี่คือโค้ดเด้งเลยนะผมแนะนำเอาไว้แบบว่าตอนที่เราเอาไปจอดที่เปี่ยวเนาะเราก็เปิดใต้เบาะมาเปิดสวิตช์นะเราสามารถต่อสวิตช์เข้าไปคร่อมตรงสายเส้นสีดำนั้นได้นะครับผมคือเส้นสีดำนี้เลยนะครับผมเส้นสีดำเท่านั้นนะครับประมาณนี้ครับก็จะเป็นระบบกันขโมยให้เพื่อนๆพี่ๆได้ใช้งานเลยเนาะก็สำหรับตัวชุดนี้นะครับผมก็จะอยู่ที่ 2,900 บาท มันก็จะแพงกว่าไอ้ตัวที่ผมขาย Standard นะครับผมแพงกว่า200 บาทนะครับตัวนี้ขายอยู่ที่ 2,700 บาทนะราคาเริ่มต้นของมันเลยนะครับผมแต่ตัวนี้บวกเพิ่มมา200 บาทนะครับผมได้ฟังก์ชันระบบกันขโมยนะครับผมแล้วก็ได้ไฟ LED แสดงสถานะนะครับผม ของตัวกล่องนะครับผม ตัวปรับตั้งนี้ก็สามารถปรับตั้งได้ละเอียดมากขึ้นนะครับผมปรับตั้งได้ย่านที่ลึกนะครับเราปรับมาทาง low ก็ low แบบลึกๆไปเลยเราปรับไปทาง high ก็ high แบบสูงๆไปเลยนะครับก็คือเราสามารถปรับตั้งได้ละเอียดมากขึ้นเลยนะครับผมแต่ตัวนี้ผมทำมาให้พอเหมาะพอดีนะครับผมไม่ต้องหมุนปรับตั้งอะไรขนาดนั้นแต่ถ้าสำหรับสายจูนที่แบบว่าชอบแบบละเอียดละเอียดเลยตัวนี้คือตอบโจทย์เลยครับผมนะจบในกล่องเดียวเลยครับราคาอยู่ที่ 2,900 บาทนะครับผมสำหรับราคาเริ่มต้นของตัวชุดตัวกล่อง Quick Shifter ตัวนี้เลยนะครับผมตัวเซ็นเซอร์ทั้ง2รุ่นนี้นะครับผมก็เป็นงานสแตนเลสนะครับแข็งแรงทนทานนะครับผม แข็งแรงทนทานกันน้ำด้วยนะครับผม2รุ่นนี้กันน้ำนะก็จะหน้าตาเหมือนกันครับเหมือนกันทุกอย่างครับผมแต่มันแตกต่างกันที่ตัวกล่องนะครับผมแข็งแรงทนทานแน่นอนครับใช้งานไปยาวๆเลยพี่ไม่ต้องมาคอยดูแล เนาะถึงวันที่มันพังส่งมา service กับผมเท่านั้นเลยนะครับประมาณนี้ครับ ตัวสินค้าก็จะมีใบรับประกันแนบไปให้ทุกชุดเลยนะครับผมสินค้ารับประกัน1ปีนะครับผมเงื่อนไขตามนี้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้เลยครับ1ปีใช้งานไปยาวๆพี่ หลังจากติดตั้งวันแรกมีปัญหาคือส่งเคลมตัวใหม่ให้เลยนะครับผมไม่รีรอโอเคครับประมาณนี้ครับพี่ใบรับประกัน สำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่สงสัยนะครับว่ามันจะสามารถติดตั้งในรถผมได้เหรอขอแค่รถพี่ลูกค้านะครับผมมีความยาวเกียร์โยงแบบนี้เลยนะครับอันนี้จะเป็นเกียร์โยงเดิมของดูกาตินะครับขอแค่มีระยะความยาวเกียร์โยงประมาณนี้ครับจะสั้นจะยาววัดความยาวจากหัวบอลจอยถึงหัวบอลจอยมาให้ผมครับผมจะจัดการทำให้ตรงรุ่นไปเลยนะครับก้านเกียร์ของแต่ละรุ่นไม่เท่ากันแน่นอนครับอันนี้คือก้านเกียร์ของ Yamaha R3 นะครับผมนี่คือก้านเกียร์ของ 650F นะครับผม เรามาเทียบกันดูหัวเท่ากันนะครับท้าย เท่ากัน นะครับผมประมาณนี้ครับผมจะเกียร์สั้นเกียร์ยาววัดความยาวมาให้ผมครับผมจัดการให้ได้หมดเลยเนาะขอแค่รถเพื่อนๆพี่ๆมีระยะความยาวเกียร์โยงนะจัดการให้ได้หมดเลยนะครับผมแต่ถ้าสั้นมากก็น่าจะเสียใจด้วยนะโอเคครับประมาณนี้นะติดตั้งได้ตรงรุ่นไม่ตัดต่อสายพี่ได้สินค้าไปไม่ต้องไปนั่งดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นตามนี้ครับผมฝากไว้ด้วยครับถ้าหากเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจอยากได้ก็ทักเข้ามาหาผมได้เลยนะตัวนี้ผมจะวางขายจริงจังช่วงสิ้นเดือนนี้เลยเดือน6นะครับผมประมาณนี้เลยแต่ตัว Standard ก็มีขายเรื่อยๆครับตัวนี้ก็ถ้าหากเพื่อนๆพี่ๆอยากได้ก่อนอยากเอาไปทดลองใช้ก่อนทักมาหลังไมค์ได้เลยครับผมตามนี้ครับฝากไว้ด้วยครับ